สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับ วันนี้ก็อัปเดตราคาแพะนะครับในช่วง สัปดาห์นะครับ ช่วงกลางๆไปปลายสัปดาห์ วันนี้นะครับ แล้วก็ช่วงไปปลายเดือนด้วยนะครับ ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับ กับราคาแพะในเขตพื้นที่ อำเภอจังหวัดพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ เอฟ ซี ที่ติดต่อ สอบถามนะครับราคาแพะกันเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ ราคาแพะอัปเดตในแต่ละจังหวัดนะครับ พี่น้องทางภาคเหนือ พี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับ ก็พื้นที่ต่างๆที่สอบถาม ราคาแพะกันเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ มองถึงการรับซื้อในแต่ละพื้นที่ราคาเท่าไหร่ ราคาตั้งแต่ช่วง ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็เป็นช่วงไปปลายเดือนนี้ด้วยนะครับ ราคาแพะพี่น้องทางภาคเหนือนะครับ จากจังหวัดน่าน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก แม่ฮ่องสอนนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ แต่ในบางพื้นที่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท นะครับ จังหวัดน่าน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ทางพะเยา พี่น้องทางพิษณุโลกนะครับ นครสวรรค์ กาญจนบุรี หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ราชบุรี ชัยนาท กำแพงเพชร อุทัยธานี นครปฐมนะครับ พื้นที่ทางลพบุรี สระบุรีครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ก็ราคาก็ถือว่า ใกล้เคียงกับพี่น้องทางเพชรบูรณ์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พี่น้องทางชัยภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท โคราช หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ สุรินทร์ บุรีรัมย์ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า บาท หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ในบางพื้นที่นะครับ พี่น้องทางสารคาม กาฬสินธุ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี หนึ่งร้อยสามสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองบัวลำพู หนองคาย ทางอุดรธานี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ราคาอ้างอิงก็ถือว่าใกล้เคียงกับ ในพื้นที่นะครับ ขอนแก่นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็ยังมีบางพื้นที่ทาง บางจังหวัดนะครับ พี่น้องทางอยุธยา สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี หนึ่งร้อย สามสิบ บาท หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท นะครับ พี่น้องใต้นะครับ บางพื้นที่นะครับ นครศรีธรรมราชครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็บางพื้นที่ ก็บอกว่าเงียบนะฮะ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่สอบถามรายละเอียดแล้วก็แจ้งรายละเอียดกันเข้ามาด้วยนะครับฝากกำลังใจสำหรับทุกท่านพี่น้องที่เลี้ยงแพะตอนนี้ก็ถือว่าราคาแพะก็ถือว่าไม่ได้ตกต่ำอะไรมากมายนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่พี่น้องหลายพื้นที่บอกว่าพอใจแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาทเกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็ถือว่าพอใจแล้ว นะครับเป็นบางจังหวัดจริงๆนะครับ ความเงียบของฤดูกาลนะครับช่วงฤดูฝน นะครับฤดูผลัดเปลี่ยนจากช่วงนี้ไปถึงช่วงฤดูหนาวนะครับก็มีบ้างนะครับที่ทำให้ราคาแพะนั้นอาจจะมีบ้างซบเซาบ้างนิดหน่อยแต่ในบางพื้นที่นะครับก็ถือว่าโอกาสดีๆที่พี่น้องจะได้ราคาเกินหนึ่งร้อยสามสิบบาทก็ยังมีในบางพื้นที่ ต่ำสุดก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยสิบห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับบวกลบเท่านี้ก็ถือว่าพี่น้องก็พอใจนะครับในส่วนหนึ่งขอบคุณนะครับพี่น้องที่สั่งสมาร์ทโกดเข้ามาด้วยนะครับ สั่งสมาร์ทโกดก็โทรสายตรงครับง่ายๆเลยนะครับเข้าไปที่เพจก็ได้หรือจะโทรสายตรงก็ได้ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร นะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรปลายทางที่รับสายนะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ ติดอสอบถามสอบถามที่ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ add ไลน์ก็ได้นะครับเบอร์นี้นะครับ ไอ ดี ไลน์เลยนะครับก็เอาไลน์ใส่เข้าไปเลยค้นหาเลยนะครับเจอเลยแล้วก็ทักทายได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สอบถาม ราคาแพะก็มีนะครับทางไลน์ด้วยก็มีแล้วก็ทางสมาร์ทโกดสั่งสมาร์ทโกดสมุนไพรสลับแพะได้ด้วยที่นี่ด้วยศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่หลายๆจังหวัดที่สั่งสมาร์ทโกดด้วย แล้วก็บางพื้นที่ก็ บอกว่าซื้อไปจำหน่ายต่อบ้างนะครับจำหน่ายต่อในบางพื้นที่บ้างแล้วก็ซื้อไปขายส่งให้พี่น้องนั่นแหละนะครับก็ไม่ได้บวกราคาอะไรมากมาย สมาชิกบางท่านก็ ซื้อไปในราคาส่งก็ไม่ได้ไม่ได้ส่งอะไรมากมายนะครับก็ลดนิดๆหน่อยๆเพราะว่าจริงๆเราขายในราคาที่ต่ำอยู่แล้วนะครับสมุนไพรที่ซื้อโปรห้าบวกหนึ่งคุ้มสุดคุ้มโปรนี้ก็ถือว่า ต่ำสุดแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแกลลอนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแกลลอนละสองร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับขายปลีกนะครับก็บอกสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องกานต์แสงทองมีเดียChannelท่านสำหรับท่านที่ ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับ การแก้ไขปัญหาในเรื่องของแพะอ่อนแรงแพะขาอ่อนแรงในช่วงหลังคลอด แล้วก็ในช่วงฤดูกาลที่จะต้องขับถ่ายพยาธิในช่วงตามอรอบที่จะต้องถ่ายพยาธิ นะครับหรือพี่น้องที่ประสบปัญหาเรื่องของแพะ อ่อนแรงหรือว่าแพะแฝดสอง สามที่นมไม่พอนะครับนมไม่พอให้แพะเด็กกินบ้าง นะครับหลายๆปัญหาที่พี่น้องสอบถามแล้วก็แจ้งรายละเอียด นะครับก็จะแนะนำเท่าที่มีประสบการณ์ความรู้นะครับเบื้องต้นให้พี่น้องได้ไปแก้ไขปัญหาเองว่า การใช้สมุนไพร นะครับที่เหมาะสมการใช้สมุนไพรที่ อาจจะน้อยกว่าปริมาณที่กำหนดนะครับหรือว่าการใช้สมุนไพรที่เหมาะสมนะครับก็จะได้ผล จริงนะครับได้ทั้งในส่วนสุขภาพที่ดีของแพะ แล้วก็ได้ในส่วนสัดส่วนที่พอดีนะครับซึ่งก็ทำให้สมุนไพรนั้นมีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองแล้วก็ตามที่พี่น้องได้สอบถามเบื้องต้น นะครับการใช้สมุนไพรเรามีคู่มือให้นะครับพูดถึง สมาร์ทโกทก่อนนะครับแล้วก็พูดถึงภาพรวมของพี่น้องที่มีปัญหา เรื่องของสุขภาพแพะนะครับเราก็แนะนำพอจะแนะนำได้ว่า ดูแลอย่างไรนะครับส่วนพี่น้องที่ประสบปัญหา หลายๆปัญหานะครับของการเลี้ยงแพะเบื้องต้นนะครับก็เข้าไปชมคลิปเรานะครับคลิปย้อนหลังของ ที่เรามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์สุเจตพงษานนท์นะครับหรือหลายๆท่านที่เราไปมีโอกาสสัมภาษณ์นะครับเป็นองค์ความรู้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะโดยตรงซึ่งก็ ให้พี่น้องได้ความรู้นะครับหลายๆคลิปหลายๆประสบการณ์ที่แบ่งปันจากเพื่อนๆพี่น้องพี่ป้าน้าอา ที่เราไปให้การสัมภาษณ์นะครับก่อนหน้านี้ก็จะถือว่าพี่น้องเข้าไปชมแล้วก็จะได้ประโยชน์นะครับการรักษาเบื้องต้นแพะไล่ทุ่งนะครับควรดูแลอย่างไรแล้วก็แพะยืนโรงควรดูแลอย่างไร นะครับการบำรุงแม่หลังคลอดนะครับดูแลอย่างไร นะครับแล้วก็โรคแพะที่ก่อให้เกิดปัญหาสูงสุดก่อให้เกิดปัญหามากที่สุดคืออะไรนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็บอกว่า ประสบปัญหาน้อยนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าทำให้คอกสะอาดทำให้ ไม่มีความชื้นมากนะครับก็จะ ดูแลได้ง่ายจัดการได้ง่ายกว่าวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี พื้นที่ต่างๆก็แล้วกันนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจผ่านทางช่องทางของเราได้มีโอกาสได้ไปขอบคุณหลายๆพื้นที่นะครับที่สั่งสมาร์ทโกทด้วยนะครับพี่น้องที่สั่งสมาร์ทโกทด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายแบรนด์หลายสินค้าหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับสมุนไพรสำหรับแพะเรายืนยันว่านะครับการผลิตขั้นตอนการผลิตปลอดภัยต่อแพะตั้งท้องปลอดภัยสำหรับแพะ ที่ตั้งท้องอ่อนท้องแก่หรือว่าแพะใกล้คลอดนะครับปลอดภัยกับแมวกับสุนัขกับหมูกับ วัวกับควาย นะครับกับ เป็ดไก่นะครับหรือว่าสัตว์น้ำปลา นะครับหรือว่าจะเป็นการเลี้ยงนะครับสัตว์ปศุสัตว์ต่างๆนะครับเราก็สามารถใช้สมุนไพรของเราได้ครบวงจรเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ดูแล สำหรับการเจริญเติบโตของแพะนะครับแล้วก็ช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะครับเสริมแคลเซียมหรือว่าสร้างภูมิคุ้มกันดีกว่าใช้คำว่าสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้แพะให้แกะก็แล้วกันนะครับการดูแลตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็สั่งสมาร์ทโค้ดกันเข้ามาขอบพระคุณมากๆครับก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า ห หกห้าสี่เก้าหกสี่ หรือ โทรสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นเองนะครับหรือจะเข้าไปเพจเข้าไปติดต่อที่ทักที่กล่องข้อความเพจก็ได้นะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท by บ้านสมาร์ทโกทฟาร์ม นะครับขอบพระคุณมากมากเลยนะครับกำลังใจของทุกทุกท่านวันนี้ส่งผ่านให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้มีกำลังใจกัน อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สำหรับ อี พี หน้าขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ